ก็ขอเรียนเชิญคุณแม่ดารยากิติภานุวัฒน์นะครับเป็นผู้ถือพานขอขมา คุณแม่โต๊ะด้านหน้าก่อนครับที่หน้าโต๊ะหมู่ก่อน ครับผม นั่งก่อนนะครับ ครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตกล่าวนำนะครับขอขมาพระรัตนตรัย สัพพังอปราทัง ขมัตถเมพันเต อุกาสะ ทวารตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ขมัตถเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพระพุทธเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกาย ทางวาจา ทางใจ ทั้งที่เจตนา หรือหาเจตนามิได้ก็ดี ขอพระรัตนตรัย ตลอดถึงท่านผู้ทรงคุณทั้งหลาย ได้โปรดงดโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่ พระนิพพานด้วยเทอญ คุณแม่ วางที่พานตรงกลางครับวางได้เลย สาธุ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญมัคคนายกสมชาย ครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิ